สถานการณ์น้ำท่วมและคลื่นลมแรงในทะเลฝั่งอ่าวไทยนั้นรุนแรงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้จุดที่ดิฉันยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือตำบลแหลมโพในอำเภอยะหริ่งนะคะตั้งแต่เมื่อวานนี้จนถึงขณะนี้คลื่นลมนั้นได้ซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรงนะคะทำให้บ้านเรือนของประชาชนรวมถึงสถานประกอบการโดยเฉพาะรีสอร์ทนั้นได้รับความเสียหายหลายหลังนะคะขณะเดียวกันในส่วนของประชาชนบางส่วนนั้นได้อพยพออกนอกพื้นที่ค่ะ คลื่นลมที่รุนแรงสูง 2-3 เมตรซัดเข้าหาฝั่งที่บ้านบูดีต่อกับบ้านดาโต๊ะตำบลแหลมโพอำเภอยะหริ่งนะคะทำให้รีสอร์ทและบ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายค่ะบ้านบางหลังนั้นลมพัดกระเบื้องมุงหลังคาปลิวว่อนนะคะชาวบ้านจึงต้องอพยพเร่งด่วนไปอยู่ในบ้านญาติและที่ปลอดภัยค่ะ บ้านของนางซานิยะอาแวที่ปลูกติดริมทะเลเพิ่งซ่อมหลังคาที่ถูกลมพัดปลิวไปเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าลมที่กลับมารุนแรงทำให้หลังคาเสียหายซ้ำอีกครั้งนางซานิยะบอกว่าเวลากลางคืนนั้นเธอและลูกไม่กล้านอนในบ้านต้องไปอาศัยบ้านญาติและรู้สึกกลัวทุกครั้งในหน้ามรสุมและอยากให้รัฐจัดหาที่อยู่อื่นให้เพราะเธอเองก็ไม่มั่นใจในธรรมชาติที่รุนแรงมากขึ้นทุกปีค่ะ
คิดว่าน่าจะทำบ้านจัดสรรนะคะ อยากจะไปให้ไกลจากที่นี่
คือหมายถึงทุกครั้งที่มีลมแรงเราก็กลัว
ใช่ค่ะ เพราะมันยิ่งใกล้เข้ามาแล้วไง เราก็ไม่รู้จะอยู่ที่ไหน
บ้านของนางฮามิดะมูซอที่ปลูกริมทะเลถูกคลื่นซัดพังลงมาเมื่อปีก่อนนะคะและปีนี้ก็ถูกคลื่นซัดพังเสียหายจนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้นางฮามิดะบอกว่าลงทุนสร้างบ้านไปหลายแสนบาทแต่อยู่ได้เพียง3ปีก็ถูกคลื่นซัดจนพังคลืนลงมาค่ะ
ทำงาน เก็บเงินทั้งชีวิต ก็มาอยู่ได้แค่3 ปีอะนะ ก็ไม่รู้ทำไง มันไม่เป็นไร ก็ค่อยๆทำงานเนาะ
ส่วนที่จังหวัดนราธิวาสชาวบ้านหมู่9บ้านตะโลเนงตำบลบางปออำเภอเมืองต่างเร่งมือขนย้ายข้าวของขึ้นสู่ที่สูงอย่างจ้าละวันนะคะซึ่งสภาพเช่นนี้เกิดขึ้นกับอีก115หมู่บ้านใน8อำเภอของจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วค่ะ ส่วนที่จังหวัดยะลาชาวบ้านในหมู่6ตำบลสะเตงนอกอำเภอเมืองยะลาต้องเดินลุยน้ำที่ท่วมสูงออกมาหาซื้ออาหารเช่นเดียวกับหลายชุมชนที่อยู่ติดริมแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีที่มีน้ำท่วมสูงเช่นกันทำให้เจ้าหน้าที่นั้นแจ้งเตือนให้ประชาชนเร่งขนย้ายข้าวของและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยสถานการณ์คลื่นลมแรงและน้ำท่วมฉับพลันครั้งนี้เกิดจากอิทธิพลของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงได้เคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยนะคะส่งผลกระทบจนถึงวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ นี่เป็นสภาพของบ้านหนึ่งในหลายหลังที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นลมในช่วงที่ผ่านมานะคะ ซึ่งขณะนี้ชาวบ้านบริเวณนี้บางส่วนได้มีการอพยพไปอยู่ในบ้านญาติหรือว่าในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะ ขณะเดียวกันก็มีเสียงเรียกร้องจากชาวบ้านนะคะ ที่อยากให้รัฐนั้นเยียวยาอย่างเหมาะสม หรือบางส่วนก็มีการเรียกร้องให้รัฐหาที่อยู่ใหม่นะคะ เพื่อที่พวกเขาไม่ต้องนอนผวาอีกต่อไปค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ขอบคุณคุณTICHILAนะครับ
ค่ะ